สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ขอเสนอเมนูกวางตุ้งผัดน้ำมันหอย ผักกวางตุ้งกรอบๆทานคู่กับกุ้ง พร้อมกันแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับ วันนี้ที่ตลาดมีแต่ผักกวางตุ้งไทย ไม่เป็นไร เราก็ทำได้เหมือนกันครับ นำผักกวางตุ้งที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาหั่นส่วนท้ายออก แล้วก็แบ่งครึ่ง จากนั้นก็ตั้งกระทะรอจนน้ำเดือด แล้วนำผักกวางตุ้งที่เตรียมไว้ นำไปลวกได้เลยครับ เมื่อลวกผักกวางตุ้งจนสุกเรียบร้อยแล้ว ก็นำขึ้นมาพักไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นนำกุ้งที่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วมาลวก เมื่อกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไป ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมโขลก ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะครับ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมได้ที่แล้ว เทซอสปรุงรสลงไปครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว และก็ซอสหอยนางรมครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส เติมน้ำเปล่าลงไปครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนได้ที่ เมื่อส่วนผสมเริ่มงวดได้ที่แล้ว ปิดแก๊ส เทใส่ภาชนะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการจัดจานเสิร์ฟ จัดเรียงผักกวางตุ้งให้สวยงาม เรียงกุ้งบนผักกวางตุ้งครับ จากนั้นก็ราดซอสที่เราเตรียมไว้ ราดให้ท่วมฉ่ำๆเลยนะครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ ทานคู่กับข้าวสวยหอมมะลิก็เลิศเลยนะครับ อย่าลืมไปลองทำดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ